โอ้โหเลือกตัววายนี่สวยๆครับผม มาแล้วก็ตัวได้มาเท่าไหร่ 1,557ครับผม มารวมๆเท่าไหร่
Yeah.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Flirting Scholar นะครับผมพวกผมศาสตราจารย์เดฟเช่นเคยนะครับผม มาครับผมมาลุยเกมนี้ครับผมเกมค่าย PG ครับผม เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมเอา กดมาทีเดียวครับผมได้เข้า feature เลยครับผมมาโบนัสเกมมาครับผมเริ่ม แบบงงๆครับผม เอาเลือกไปครับผมโอเคสวยคูณ3ครับผม ได้อะไรบ้าง มา4 หมุน 5หมุนครับผม มาลุ้นกัน สวยเท่าไหร่ครับผม คูณ2เงิน900โอ้ยเฟี้ยว ให้60ไปไม่ได้ครับผมฟรีทิ้งไป สุดท้ายมา60สวย รวมเท่าไหร่โอ้ย1,020ครับผมสวย โอ้โห มาเดิมมาก็โอเคเลยครับผม มาขออนุญาตมา เป็นหมด50เหมือนเดิมครับผม มา73ไปเรื่อยครับผม150มา100 105สวยโหตัวไว้มา2แถวเลยนะครับ200มา7มา37โอ้ขันจังขาดทุนอยู่ครับ เคมา105มา ได้ต่ำกว่า50คือขาดทุนนะครับผมอ้าวสวยครับผมบอกขาดทุนมา scatter ลงมาเลย มา โบนัสเกมมาครับผม เริ่ม มาเลือกครับผม2แผ่น เอาด้านบนแล้วกัน เอาตัวต่ำสุดไปครับผม มาหมุนฟรี10รอบ เพิ่มอีก10ครับผมมาเป็น15หมุน แล้วก็ตัวที่ได้คะแนนน้อยครับผมตัดออกไป เท่าไหร่290โอเค40มา40 250 60 20 40 75 25 40รางวัลรวมเท่าไหร่ครับผม900โอเค รับมา ไปต่ออ้าวโห scatter ลงมา3อีกแล้วมา3ครบ3ตัวครับผมมาสุ่มต่อ โอ้โหเกมนี้ครับผม scatter ลงมารัวๆครับผม มาเราสุ่มกัน เลือกอะไรดีคูณ3กลางปลา เป็นตัว Y ตรงกลางนะครับผม ใส่มา 67ตัว Y มา67135มา270ครับผม ไปหมุนต่อ195มาดู scatter อีกมา ยังไม่ได้ครับผม มา127 315สวยครับผม scatter ยังไงต้องมาโหเกมนี้ครับ scatter ง่ายนะครับผมมา ต้องมาลุ้นอีกทีครับผม ไป ตัว Y เป็นตัว Y คู่เลยครับผม มี Y ตรงกลางแล้วก็ตัว Y สุ่มนะครับ165มาเท่าไหร่เต็มแผงโอ้600ครับผม เท่าไหร่302มา225โอ้โหเลือกตัว Y นี่สวยๆครับผม มาแล้วก็ตัวได้มาเท่าไหร่1,557ครับผม รวมเท่าไหร่2,850ครับผมโหดอกนี้โหเน้นๆครับผม โอ้โหอย่างเฮงครับผมโอเคขออนุญาตหยุดไปแค่นี้ก่อนนะครับผมหยุดที่ 6,720 นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ